ครับช่างหนูครับวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คทีวีจอแก้ว ที ซี แอล นะครับผมมีอาการจอสีเพี้ยนนะครับผมเป็นสีออกสีเขียวเกือบเต็มจอแล้วครับผมเราจะแก้ไขยังไงนะครับผมเรามาดูกันพร้อมช่างหนูนะครับ ครับผมช่างหนูครับ เจอกันนะครับผมช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างที่ช่างหนูถนัดนะครับผมห่างหายไปนานนะครับผมไม่ได้ลงคลิปตั้งนานครับผมงานเยอะงานหลายครับผมและง่ายๆบางทีบางอย่างอาการเดิมช่างหนูก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับตู้เย็นทีวีนะครับผมตอนนี้มีอาการอีกอย่างหนึ่งของตู้เย็นเอ้ยไม่ตู้เย็นนะครับโทษนะครับทีวีจอแก้วนะครับผม ที ซี แอล นะครับผมเขาบอกว่าย้ายบ้านพอไปเสียบปลั๊กมาแล้วสีเพี้ยนครับผมอาการมันก็มีเป็นหลายๆอย่างนะครับผมสีเพี้ยนกระแทกกระเทือนกระทันมันก็เป็นได้นะครับผมอยู่ใกล้ลำโพงแม่เหล็กใหญ่ๆมันก็สีเพี้ยนได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวช่างหนูวัดพาดูนะครับเป็น ที ซี แอล ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมจอแก้วครับก็ยังยังดู นิยมดูกันอยู่นะครับผม อ่าครับผมก็มีไม้ซ่อมเรื่อยๆครับผมอ่าครับผมเสียบปลั๊กนะครับหมับนะครับผมเดี๋ยวดูครับสำหรับตุ่ม standby เนี่ยก็หักไปแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ใช้ครับผมก็ก็ติดครับผมไม่เป็นไรเป็นตุ่มนะครับผมเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีอย่างงี้เขาเปิดมันจะเป็นสีอย่างงี้ช่างหนูบอกว่ามันอยู่ใกล้ลำโพงหรือเปล่าเขาบอกว่ามันก็เขาก็ว่าไม่ได้วางใกล้ครับอันนี้เป็นครับเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กนะครับผมคลื่นร้อนๆเนี้ย ไม่ใช่เกี่ยวทีวีนะครับเกี่ยวกับเลนส์กล้องเขาเรียกค่าเฟรมของมันแต่ทีวีไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมมันจะเลื่อนๆเป็นร้อนๆไม่ไม่ต้องสนใจนะครับผมทีวีทีวีไม่เป็นนะครับเป็นในกล้องเลนส์กล้องนะครับอาการนี้แก้ยังไงครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวหนูจะแนะนำเพราะว่าความรู้ที่ช่างหนูไม่ปิดบังนะครับผมคือภูมิใจครับที่ให้ความรู้นะครับผมง่ายๆห่วงท่านผู้บางช่างใหม่ๆอาจจะไม่รู้ว่าอาการนี้เป็นยังไงซ่อมยังไงนะครับผมนะครับผมมาดูครับเบื้องต้นต้องมีนี่นะครับผมอันนี้แม่เหล็กเป็นแม่เหล็กลำโพงใหญ่ๆนะครับเราสันนิษฐานว่าเขาอยู่ใกล้แม่เหล็กมาก่อนมันก็เป็นไปได้นะครับผม ก็ง่ายๆครับต้องเป็นหน่อยนะครับก็ลองป่ายแบบนี้ครับใกล้ๆนะครับเสยขึ้นบนนะครับ แมป แล้วลงล่างทีครับลองดูนะครับมันเป็นเรื่อยๆเราต้องพยายามหน่อยครับ กวักไปเรื่อยๆด้านล่างด้านบนนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะหายไปหน่อยๆนะครับ ต้องเป็นนะครับ อย่าจี้นานนะครับผม เห็นไหมครับจางหายไปแล้วครับผม อันนี้แสดงว่าเขาไปอยู่ใกล้ แม่เหล็กลำโพงนะครับ ต้องเป็นนะครับ กวักอย่างนี้เห็นไหมครับ กวักลงล่างนะครับหายแล้วครับเกือบจะหายแล้ว เห็นไหมครับ หายไปเรื่อยๆ นิดเดียวนะครับ วงจรด้านนี้ออกมาอย่างนี้ครับต้องเป็นนะครับเพราะแช่น้ำไม่ได้นะครับ นี่เห็นเป็นนิดๆหน่อยอย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ แมป อ่าต้องไวหน่อยนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวมันก็นิดหน่อย เดี๋ยวก็หายไปเองนะครับ อ่าเบาไปเยอะเลย ตอนนี้ มับถ้าไปแช่ตรงๆไม่ได้นะครับโอเคก็อีกนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวนะครับทางหนูมาใกล้ๆตรงนี้ ด้านนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะป่ายลงง่ายๆนะครับ แมปนะครับ นี่ก็ค่อยชั่วมาเยอะนะครับผม โอเคนะครับถือว่า มาได้ส่วนหนึ่งเลยคือว่ามาได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าโอเคนะครับแค่นี้นิดหน่อยปล่อยมันนะครับผมอ่าขอย้ำนะครับไอ้เป็นร้อนๆเนี่ยดำๆนะครับผมเกี่ยวกับเฟรมกล้องนะครับผมไม่เกี่ยวกับทีวีนะครับ นะครับผมอาการนี้มันมีอีกแบบนะครับไอ้ที่แดงเต็มจอก็มีครับ แดงเต็มจอให้เปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวช่างหนูจะบอกนะครับผมนี่ยกตัวอย่างแผ่นปริ้นนี่นะครับผม บางท่านถามว่า reglazing reglazing คืออะไรอยู่ตรงไหนของแผ่นนะครับโอเคนะครับมันจะมีทุกเครื่องนะครับผม นี่ครับอยู่ที่ภาคจ่ายไฟนะครับผม มันจะมีสามขากับสองขานะครับผม เปลี่ยนตัวนี้ครับ ถ้าแดงเต็มจอเลย ให้เปลี่ยน reglazing ตัวนี้ครับมันจะมีสามขานี่ครับผม อยู่ที่ภาคจ่ายไฟนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับบางรุ่นก็มีสองขานะครับเขาจะโยงเข้าหานี่กันแต่ก็จะมีมาแค่สองขาด้วยโดแต่รุ่นนี้มีสามขานะครับผมตัวไหนมีสองขาสามขาก็เปลี่ยนตามนั้นนะครับผมเขาเรียกว่า reglazing นะครับผม ถ้าแดงเต็มจอเลยเขียวเต็มจอค่าเปลี่ยนตัวนี้ reglazing เนี่ยหายนะครับผมมันก็มีอีกแบบนะครับที่แดงเขียวเรื่อยๆก็มีนะครับผมถ้าติดแล้วแดงสีเพี้ยนให้ไล่ดูตามนี้ครับหนูก็แถมหน่อยนะครับผม มันจะมีตามสีพวกนี้ครับผม รวมได้เหมือนกันนะครับ หลังหลังหลอดภาพนะครับผมเขาเรียกสีเพี้ยน บางทีมันหลวมตามนี้ครับตาม ขาตะกั่วไล่ให้ไล่ตะกั่วย้ำตะกั่วนะครับถ้าสีเพี้ยนแก้แล้วไม่หายนะครับผมช่างหนูขอฝากไว้นะครับ มันก็มีหลายประเด็นนะครับผมแสดงเต็มจอเลยให้เปลี่ยน reglazing ที่หนูบอกนะครับผมคือความไม่รู้มันอยู่ใกล้ลำโพงมันคลื่นแม่เหล็กมันก็จะดูดในจอนี้ครับผมไม่ใช่ว่าเห็นอย่างนี้แล้วไปทำเล่นไม่ได้นะครับผมเอาไว้ให้ห่างมือเด็กเลยนะครับผมเพราะว่าเด็กมันอาจจะไปจี้เล่นอย่างที่เราเห็นอย่าทำให้เด็กเห็นนะครับมันเอาไปนาบเล่นก็จะเป็นมากๆนานๆแช่นานๆเข้าจะแก้ไม่หายนะครับผมครับผมก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งครับสำหรับว่าทีวีจอเพี้ยน สีเพี้ยนก็เทคนิคง่ายๆของช่างหนูนำมาฝากสำหรับท่านใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็เป็นแนวทางในการซ่อมง่ายๆนะครับผมบางท่านไม่รู้เลยก็จะไปไม่ถูกทางว่า เหมาเลยครับจอเสียนะครับผมก็เอาง่ายๆแค่นี้ครับผมก็สรุปง่ายๆว่าทีวีตัวนี้ เป็นการขนย้ายที่ทำให้แม่เหล็กใกล้ลำโพง จอก็เลยเพี้ยนสีเพี้ยนมาใช้แม่เหล็กดูดหายนะครับผมก็โชคดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับมีอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาให้ดูและทำง่ายๆโดยวิธีสไตล์ของช่างหนูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่างหนูด้วยนะครับผมโอเคนะครับ โชคดีไปกวักแม่เหล็กก็หายได้ บางท่านไม่รู้ก็เหมาจอเสียเลย เดี๋ยวไปลองเสียบภาพไปดูนะครับเพราะว่าด้านนอก ผมยกมาทำด้านนอกคือความสะดวกสบายด้านในมันของเต็มนะครับผม อึ๊บเดี๋ยวเสียบภาพไปดูกันเลยนะครับ แสงอินนะครับ
ทั้งหมด ห้าแสนมิลลิกรัม
อ่าเราต้องค่อยๆวางนะครับ โอเค นะครับผมสำหรับทีวีจอแก้วต้องค่อยๆวางนะครับเคลื่อนย้ายเราขณะเปิดอยู่แล้วหันเลยก็เป็นนะครับผม พวกทีวีจอแก้วนั้นต้องค่อยๆวางนะครับแต่นิสัยเหตุมันก็อยู่ในการเคลื่อนย้ายพอเข้าใกล้ลำโพง ลำโพงเครื่องเสียงใหญ่โอเคภาพภาพชัดแจ๋ว
รสชาติและความรู้สึก